สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับแพทย์ย้ายปอไปเอ็กซเรย์ตอนนี้ไม่มีการผ่าตัดยังไม่ได้ถอดเครื่องฟอกไตนะครับ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณหน้าห้อง ซี ซี ยู ชั้น เก้า โรงพยาบาลรามาธิบดีมีนางพิศมัย สหวงษ์มารดาพร้อมทั้งอาน้ำอ้อย-ศรมนตรา พิชัยศรเพลงผู้จัดการส่วนตัว โบว์-แวนดา สหวงษ์ภรรยาและป๊อบปี้-วิทวัส สหวงษ์น้องชายคนกลางของปอทฤษฎีนั่งเฝ้าติดตามอาการของพระเอกหนุ่มอย่างใกล้ชิด ส่วนคุณพ่อสงวน สหวงษ์บิดาของปอทฤษฎีไม่สบายจึงยังพักผ่อนอยู่ที่บ้านเช่นเดิมต่อมาเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามอาน้ำอ้อย-ศรมนตรา พิชัยศรเพลง ผู้จัดการส่วนตัวถึงความคืบหน้าอาการของปอทฤษฎีในวันนี้นะครับ อาน้ำอ้อยกล่าวนะครับ อาการของปอยังคงเหมือนเดิม ทรงๆไม่มีอะไรที่แตกต่างจากเมื่อวัน เมื่อวานนะครับและยังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ช่วงตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมจนถึงวันนี้ยังไม่มีสิ่งที่น่ากังวล ฟังจากเสียงสดใสของตนได้ส่วนที่บอกว่าคุณหมอมีการถอดเครื่องฟอกไตออกแล้วนั้นไม่เป็นความจริงยังคงฟอกไตอยู่เหมือนเดิมเพราะถ้าถอดเครื่องฟอกไตออกได้จริงปอคงออกไปวิ่งได้แล้ว ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องที่วันนี้ได้ยินว่ามีการนำตัวปอทฤษฎีลงไปที่ชั้นห้าจะมีการ ผ่าตัดอะไรหรือไม่นะครับ อาน้ำอ้อย-ศรมนตราเผยว่า มีการนำตัวปอไปจริงเพื่อไปเอ็กซเรย์ดูผลอะไรต่างๆซึ่งคุณหมอไม่ได้บอกว่าเป็นจุดไหนคิดว่าน่าจะดูโดยรวมจากที่ คุณหมอได้เฝ้าระวังมาส่วนเรื่องผ่าตัดณตอนนี้ยังไม่มีการผ่าตัดอะไรทั้งสิ้นอาการทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ดีขึ้นคงเป็นเรื่องการหายใจกับการตอบสนองกับการรับรู้ของเขาอาน้ำอ้อยกล่าวนะครับ เมื่อสอบถามถึง เรื่องที่โบว์-แวนดาภรรยาของปอทฤษฎีโพสต์ข้อความถึง เฟซบุ๊ก แฟนเพจที่ทำเสื้อ ซึ่งมีรูปของน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญ ลูกสาววัยสองขวบออกมาอาน้ำอ้อยกล่าวว่าสำหรับเรื่องนี้กำลังคุยกันอยู่ รวมถึงมี สองถึงสาม ประเด็นที่อยากจะแจ้งให้ทราบแต่คงต้องเป็นในช่วงเย็นทีเดียวนะครับ